นะครับที่จะให้งานมหกรรมอาหาร ซึ่งถือว่าเป็นมหกรรมอาหารประจำปี โดยประเด็นสำคัญนอกจากเราจะมีอาหารอร่อยแล้วไร้แอลกอฮอล์อีกด้วยครับ
ค่ะพูดถึงนะคะในงานนะคะอาหารหรอย
และอีกหลายหลายท่านนะครับที่เอ่ยนามไม่หมดขออภัยด้วยนะครับ ในนามของเทศบาลนครหาดใหญ่วันนี้เราจัดโครง
กระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างจุดดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยว
เร่งอยู่ นะครับ และก็โครงการนี้เป็นครั้งที่เก้าแล้วนะครับ
การจัดงานเทศกาลอาหารหรอยผลไม้อร่อยของดีเมืองใต้ ประจำ
นครหาดใหญ่ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลา
หนึ่งเชิญครับ และในโอกาสนี้ครับงานเทศกาลอาหารอร่อยผลไม้อร่อยและของดีเมืองใต้ครั้งที่เก้าได้ โอกาสนี้ช่างภาพสื่อมวลชนนะครับได้ทำการบันทึกอุปถัมภ์จังหวัดสงขลาจะเป็นภาพลำดับโอกาสนี้ขอบพระคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนทุกๆท่านครับขอบพระคุณครับ
นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ค่ะท่านอาหมัดเป็นอาหลีค่ะเรียนเชิญท่าน
และบริการได้นะครับน้ำมันปลามีสุขนะครับน้ำมันปลาแท้คุณภาพนะครับ เป็นที่ต่างต่างๆอย่างที่รถแล้วนั่นเองนะครับซึ่งสามารถ
ครับผม
ความเร็วนะคะและก็จำนวนแทงต้มที่แทงได้มากที่สุดนะคะการแข่งขันเราจะใช้เวลานะหนึ่ง
หน้าของต้มเนี่ยนะครับจะอธิบายแบบภาษากลางคือเป็นข้าวต้มสามเหลี่ยมนะครับ
ใช่
ลักษณะเนี่ยนะครับต้มน้ำตาลอะไรก็แล้วแต่จะใส่พวกไส้ถั่วไส้อะไรก็แล้วแต่นะครับจะมีต้มมีไส้ก็ว่ากันไป
หลายคนบอกว่าหุยห่อง่ายมากแต่จริงๆแล้วไม่